สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะ รายการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วยศาสตร์ของลายเซ็นทุกวันพุธถึงวันศุกร์ค่ะ หกโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง อยู่กับมวยค่ะ และอาจารย์หัตถาเลขจิตค่ะ
สวัสดีครับคุณนิติตาชาวพยัคฆ์
สวัสดีค่ะอาจารย์ โอ้โหเต็ม
เรียกเต็มตำแหน่งเลย
เต็มยศเลยอะค่ะอาจารย์
นะครับนะฮะวันนี้เต็มนะวันนี้มีอะไรหลายอย่างที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมทางบ้านแฟนรายการทุกท่านนะครับและข่าวดี
อืม ค่ะ
นะฮะแม่ยานางรถผูกแม่นางเนี่ยเมื่อวานนี้นะท่านเห็นผมที่บอกว่าจะไปผูกนะแม่ยานางรถเนี่ยที่วัดโพเผือก
อา
ซึ่งปีแต่ละปีเนี่ยปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช
เริ่ม่เปิดแล้วท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาฟังเงื่อนไขหลักการแล้วก็จะเจอเจอกันได้อย่างไร
คือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ประชาสัมพันธ์ไปนี่หลายๆท่านโทรมาจับจองก่อนเลย
ครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ไม่รู้ว่าที่ไหนไม่รู้เมื่อไหร่แต่ว่าวันนี้แหละค่ะ
จองก่อนแล้วฮะ นะครับ
จะบอกคุณผู้ชมแล้วนะคะว่ากิจกรรมในครั้งนี้นะคะ พิธีผูกขวัญแม่นางรถนั้นจัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในโครงการมิราเคิลมหากุศลคืนชีวิต
ครับ
แล้วก็จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนั่นเองนะ ก็ประมาณ แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ที่วัดโพเผือกทุ่งมะขามหย่องอยุธยา
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้นะหลายๆคนที่อยากจะนำรถราเข้าร่วมพิธี นอกจากจะได้เสริมสิริมงคลแล้ว
ครับ
ยังจะได้ร่วมกันต่อบุญนะคะ เพื่อที่จะนำทุกบาททุกสตางค์นั้นไปช่วยเหลือน้องๆ แล้วก็รวมไปถึงหลายๆชีวิตที่เขารอคอยให้การช่วยเหลือกันอยู่ด้วย
ที่สำคัญในครั้งนี้นะครับนะครับบอกว่าเขาบอกว่าลูกช้างสมัยก่อนช่วยลูกช้างด้วยเทิน
อืม ค่ะ
ครั้งนี้นะฮะพ่อช้างแม่ช้างจะมาพ่นน้ำมนต์ให้กับทุกๆคันรถด้วยนะในส่วนหนึ่งเลยนะฮะแล้วบนหลังช้างก็จะมีครูประกำช้างไว้ให้แต่ละท่านเนี่ยได้กราบไหว้ขอพรบูชากัน
อ๋อ ค่ะ อืม โอ
คืออยู่บนห้ ลังช้างเลยนะฮะ
ค่ะ
คือเราเองเราทำเต็มที่ครั้งนี้นะเราจัดเต็มแล้วโดยเฉพาะท่านใดที่เข้ามาในกิจกรรมครั้งนี้เราก็มอบวัตถุมงคลไม่บอกอุบไว้ก่อนเก้าชนิดก็คุ้มค่าแล้วชนิดเดียวนี่ก็เขาเรียกว่าสมมูลค่าที่ท่านได้สละทรัพย์ครูมาเมื่อวานนี้ไม่ทันเปิดรับสมัครเลยนะฮะ
โอ้ ค่ะ คนโทรมาแล้ว
สิบห้าท่านสิบหกท่านนะแล้วเมื่อช่วงบ่ายนี้ก็รีบมาจองอีกสามท่านอ่ะ
อืม
บอกสักหน่อยว่าเป็นอย่างไรมายังไงครับ
คือต้อง ต้องบอกว่านะ หลายๆคนที่ยังไม่เคยได้มีโอกาสนำรถราเข้าร่วมพิธี
ครับ
หรือแม้กระทั่งบางท่านน่ะก็นำรถเข้าร่วมพิธีกันมาบ้างแล้ว แต่ว่าครั้งนี้พิเศษจริงๆนะคะ
ครับ
เพราะว่าในส่วนของการเสริมสิริมงคลการผูกขวัญแม่นางเนี่ย อย่างที่บอกค่ะว่าปีนี้อาจารย์ตั้งใจจะต่อยอดในการที่จะช่วยเหลือบุคคลผู้ยากไร้บุคคลผู้ตกยาก
ครับ
ฉะนั้นคุณผู้ชมนะสามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้ เรารับไม่มาก
ครับ
เพราะจะรับมากคงไม่ได้ล่ะนะ ก็รับจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง แล้วก็ ศูนย์ แปด ห้ หนึ่ง สอง เก้า สาม หก เก้า เจ็ด นั่นเอง
เฉพาะที่ท่านลงทะเบียนนะฮะเฉพาะตรงนี้นะเฉพาะลงทะเบียนเนี่ย
ค่ะ
ได้ของฝันนะครูเนี่ยเก้าชิ้นเก้าชนิดด้วยกัน
เก้า อย่างเลย
หนึ่งในนั้นมีนะฮะปิดตามหาราบนะครับหลวงนะปิดตามหาราบลงมืออ่านนิดนึง
อ่ะ นะ พระปิดตามหาลาภนะรุ่นสาริกาเงินล้าน
ครับ
หลวงพ่อฟูนั่นเองที่วัดวังหินเขาชะเอมที่ได้รับมาก็จะมอบให้กับรถทุกคัน
อ่า ใช่
นี่คือหนึ่งอย่างละ
หนึ่งในแปดหนึ่งในเก้า
อ๋อ
นะครับอีกแปดชิ้นอะไรเดี๋ยวไปดูเปิดดูเองไม่บอกด้วยนะว่าอะไรครั้งนี้ผมบอกแล้วไงฮะเซอร์ไพรส์ทุกงาน
ค่ะ
แค่ลงทะเบียนก็คุ้มค่าแล้วครับแล้วครั้งนี้ก็บอกว่าไปย้อนยุคนึกถึงวัดโพเผือกทุ่งมะขามยองเพราะเริ่มต้นที่นั่นเลย
อืม ค่ะ
เราได้ผูกแม่นางกันเยอะมากท่านก็คงไม่เคยเห็นการผูกเยอะนี้ในในประเทศไทยยังไม่เคยมีเนาะ
โอ้ไม่น่ามีค่ะอาจารย์
ยังไม่มีเลยครับผูกขนาดนี้แล้วถึงแม้เป็นฆราวาสแต่เป็นเจ้าพิธีนะครับอธิษฐานจิตด้วยบารมีพระดูแลครูเชิดชูคนดีเนี่ยมาส่งเสริมเต็มๆเราไม่เอาเงินไปไหนแล้วครั้งนี้นะฮะเงินตรงนี้จะอยู่ในโครงการนี้แล้วก็จะปันน้ำใจให้กับน้องๆประมาณนับสิบถึงยี่สิบครอบครัวที่รอคอยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ที่ท่านจะมาเยอะขนาดไหนเราจะไปลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องอาทิตย์หนึ่งอาจจะสองสามรายเลย
อืม อ๋อ
หรือเรื่องนมเรื่องเอ่อเรื่องการดูแลน้องที่ป่วยเจ็บเนี่ยบางทีเนี่ยเงินที่น้อยๆก็ไม่เพียงพอเราก็จะต้องไปปันแต่ละครอบครัวให้ครบตามจำนวนที่ได้อยากจะช่วยจริงๆฉะนั้นปีนี้ทำมาที่ผ่านมาประมาณสี่สิบแปด
ใช่ค่ะ อืม สี่สิบตอนนี้สี่สิบสองครอบครัวแล้ว
อ่าสี่สิบสองครอบครัวเราจะทำให้ครบแล้วฮะทำอย่างต่อเนื่องฉะนั้นท่านผู้ชมนะสนับสนุนโครงการครั้งนี้สักนิดแล้วกันใครมีรถเชิญเลยครับ
นะก็สามารถที่จะมาร่วมพิธีร่วมกันได้นะคะและอย่างที่บอกว่านอกจากที่เราจะได้ต่อบุญให้กับตัวเองก็ยังต่อยอดนะในการช่วยเหลือบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็รวมไปถึงในรอบปีนี้ยังมีอีกหลายร้อยชีวิตค่ะเพราะว่าก็จะมีในส่วนของโรงเรียนด้วย
ครับ ใช่
นะโรงเรียนที่ห่างไกลเหลือเกินแหละสิบเอ็ดกว่าโรงเรียนที่ที่ร้อยเอ็ดแล้วก็มีน้องๆที่อยู่บนเขาบนดอยนะซึ่งเราจะได้รวมกันเชียงใหม่นี่เองแต่เราจะไปถึงที่นั่นนะคะซึ่งต้องบอกว่าเราจะได้รวมกันไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทุกบาททุกสตางค์หรือแม้กระทั่งเนี่ยบางท่านที่อาจจะมีอุปกรณ์การเรียนการกีฬาครั้งนี้ก็จะมารวมกันครั้งยิ่งใหญ่เลย
ครับ เชียงใหม่ เชียงใหม่นะฮะ คือพูดง่ายครั้งนี้นะผูกมีนางรถแล้วมีอะไรอีกใครที่มีน้องกุมารนะฮะจะมาเสริมสิริมงคลก็ไม่เป็นไรแต่มีค่าครูครั้งนี้อาจจะเป็นนมนะฮะนมชนิดที่เราต้องการใช้นะให้กับเด็กนะเยาวชนที่เจาะคอนะหรือแม้แต่ฟุตบอล
อ๋อ อืมค่ะ
ก็ได้นะฮะอันนี้เป็นสิ่งกำนันต่างหาก
อ่า
ที่จะเอาน้องกุมารมาเสริมสิริธาตุเดินธาตุให้กันแล้วนะฮะโครงการครั้งนี้นะฮะนามของมูลนิธิหัตถาธรรมแล้วก็ครอบครัว Miracle Channel ต้องจัดขึ้นมาเพราะว่าเราเองไม่อยากจะเรี่ยรายแล้วท่านไม่ได้อะไรรับไปเลยอยากลงแรงครูนะอยากเชิดชูคนดีเนี่ยร่วมกันสักนิดนะเห็นใจกันสักหน่อยเพราะว่าแต่ละโครงการที่ลงไปนะอย่างครั้งก่อนนู้นเลยแล้วก็เอาเงินตรงนี้เอาไปสร้างพระจนสำเร็จเสร็จสิ้นนะฮะเหลือแต่ถนนแค่นั้นเองแต่โครงการครั้งนี้ไม่แบ่งไปไหนละ
ค่ะ ค่ะ
เน้นลงสู่เด็กเน้นลงสู่เยาวชนแท้ๆโดยตรงเลยครับนะฮะครับ
อืม ในที่คุณผู้ชมไม่เห็นว่าช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมาอาจารย์ลงพื้นที่เยอะมากเลยในการที่ดูแลน้องๆที่ป่วยเจ็บและป่วยเจ็บเนี่ยเป็นเด็กพิเศษจริงๆทั้งเจาะคอ
ครับ ครับ
ให้อาหารทางสายยางนะ น้องๆบางคนที่รอคอยอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ก็มีเหมือนกัน
เชื่อเหอะขึ้นเบอร์เงี้ยหมายเลขเงี้ยโทรกันมาตึมนะฮะต้องรอนิดนึงใจเย็นๆเฉพาะท่านที่โทรเข้ามาเท่านั้นนะฮะ
โทรโทรมาเลย ค่ะใช่ค่ะ
จบแล้วหมดแล้วจบกันเพราะว่าผมก็มีจำกัดเหมือนกันสิ่งที่ให้แล้วให้อย่างเต็มที่นะครั้งนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
อืม นะก็บอกคุ้มค่ามากรีบโทรเข้ามาลงทะเบียนกันนะศูนย์
ครับ ครับ
แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง นะคะ แล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม หก เก้า เจ็ด เดือนหน้าเราจะได้ร่วมมหาบุญครั้งยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือในการคืนชีวิตให้กับอีกหลายร้อยชีวิตด้วย
ครับ
ส่วนใครรอคอย มีตติ้งเอ่ยกสิณไฟกสิณน้ำกสิณดินกสิณลมรอคอยกันก่อน
ครับ
แต่มีแน่นอน
นะ มีแน่นอน
มีแน่นอนค่ะนะแต่ว่าต้องรีบโทรมาลงทะเบียนในส่วนของพิธีผูกขวัญแม่ย่านางรถกันก่อนนั่นเอง
กสิณไฟเต็มแล้วครับดีใจด้วยนะครับหลากหลายท่านอาจารย์อีกสักนิดไม่ได้ครับเต็มนะฮะรอบต่อไปก็จะเชียงใหม่
ค่ะ
นะเชียงใหม่แล้วก็รวมถึงนะฮะ meeting เดี๋ยวต้องดูก่อนแล้วน้องมวยเขาจะเมตตาให้อาจารย์ได้จัดช่วงไหน
ตอนนี้อาจารย์ตารางอาจารย์นี่เต็มทุกอาทิตย์เลยจริงๆนะ
เยอะมาก คือผมไม่ยอมเหนื่อยไม่ยอมนอนเขานะอะไรก็แต่ที่เพื่อประโยชน์แล้วท่านเช็คได้เลยฮะเราไปไหนก็เพื่อประโยชน์ศาสนากับโครงการเด็กเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ตีหนึ่งตีสองมาดูเปิดดูโอ้โหคนนี้น่าช่วยบางทีพรุ่งนี้เช้าไปแล้วทีมงานบอกว่าอาจารย์รออยู่ดีนะเธอเตรียมแพมเพิร์สเธอเตรียมนมมาอันนี้เรื่องจริง
อ่า ใช่ค่ะ
จนเขาจะเบื่อผมแล้วแต่ผมไม่เคยเบื่อท่านผู้ชมต้องทำต่อนะฮะใช่ไหมฮะทีมงานนะครับ
มันจะไปต่อยอดต่อบุญกันไงเขาบอกว่าคือใครจะได้พักผ่อนไม่รู้แหละแต่ครูคนนี้ไม่ได้เลยพักไม่ได้เพราะว่าอาจารย์เคยพูดเสมอบอกว่าชีวิตของแต่ละคนเนี่ยรอคอยไม่ได้
น่าต้องทำอย่างนั้น ไม่ยอมฮะ ผมต้องเรียนให้ทราบว่าผมไม่ยอมป่วยไม่ยอมตายเป็นอมตะต่อการทำบุญจบไหม
ค่ะ
จบเลยเอ้า
จะได้เป็นครูต้นบุญกันแบบนี้นะและเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกเรื่องของกสิณไฟที่เต็มแล้วนั่นคือวันที่
ครับ ใช่
สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะเราปิดรับแล้วแล้วก็เตรียมตัวค่ะใครที่ลงทะเบียนไปเจอเจอกันนะที่
ครับ
สิบสาม เหรียญพระรามเก้านะคะเดี๋ยวไปเช็คชื่อกันหน้างานเลยใครลงทะเบียนแล้วจะได้ไปเช็คชื่อตัวเองก่อนประมาณ แปดโมง แปดโมงเช้า
ตอนแรกรับสองร้อยตอนนี้ล้นแล้วเกินสามร้อยฝ่าโอ้โหอย่าช้าครับกิจกรรมหัตถจิตเดี๋ยวนี้รวดเร็วปาน ลมกดนะฮะเร็วมากครับ
เร็วมากเร็วมากจริงๆก็ใครที่ติดตามกันบางคนบอกว่าเอ้ยขอแบบอยากจะไปทุกงานเลยได้ไหมเนี่ยก็ต้องคอยติดตามกันว่าเราเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะอย่างพิธีผูกขวัญแม่ย่านางนี้นะคะก็สามารถลงทะเบียนได้นับตั้งแต่ตอนนี้เลยน้องๆเนี่ยรอรับโทรศัพท์กันอยู่นะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ส่วนใครลงทะเบียนนะในส่วนของกสิณไฟแล้วนะคะก็เตรียมตัวให้พร้อมการแต่งกายก็เป็นชุดขาวเช่นเคย
ครับ ครับ
นะคะเรามีอาหารการกินต้อนรับกันเป็นอย่างดีเลยแล้วก็งานนี้ฟรีๆไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะคะใครที่ตั้งใจว่าอยากจะมาร่วมงานร่วมกันเนี่ยก็เตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวใกล้ๆนะคะจะมาบอกเรื่องราวของเส้นทาง
ครับ
แล้วก็รายละเอียดกันด้วย
ฝากนิดนึงใครมีหนังสือเล่มนี้นะครับลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตนะฮะอย่าลืมเอามา
ค่ะ อ่า
มามารับของขวัญกำนันศิลป์กำนันครูเหมือนเดิมนะท่านที่ลงกสิณไฟไปนะฮะคือไปซื้อมานะฮะยังไม่ได้รับลายเซ็นนะครับมาเซ็นที่หน้าปกส่วนใครได้รับแล้วนะก็ได้รับไปแล้วแหละงานไหว้ครูได้รับกันเยอะ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
แต่ที่ ซี เอ็ด Book ทุกสาขายังพอมีเหลืออยู่บ้าง
อืม
นะฮะได้ข่าวว่าบางสาขาก็หมดไปแล้วนะครับ
นะคุ้มค่ามากต้องบอกว่าใครที่ได้มีหนังสือของครูเล่มนี้
โอ้โหนะฮะคุ้มค่าจริงๆครับ
ลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตนอกจากจะรู้เรื่องราวของศาสตร์ลายเซ็นแล้วเนี่ยนะยังรู้ด้วยว่าตลอดปีนี้เป็นยังไงบ้างฉะนั้น
ใช่
หาซื้อได้แล้วก็อย่าลืมนะเจอเจอกันเมื่อไหร่นำมาด้วยแล้วก็ยื่นให้กับครูเลยจะได้มีการเซ็นลายเซ็นกำกับแล้วก็รวมไปถึงรับของขวัญจากครูนี่เอง
มวยมี วี ที อาร์ อะไรอาจารย์วันนี้รู้สึกไม่มีแล้วนะ
แม่หนูก็
อาจารย์ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะวันนี้
อาจารย์รู้ได้ยังไง
ครับ
เนี่ยหนูบอกว่าคือต้องบอกว่าวันนี้อยากเซอร์ไพรส์ครูจริงๆค่ะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ
มีมีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว สี่ห้าปีนี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์กันเลยนะ
<laughs> หนูเห็นอาจารย์ทำงานมาเยอะมาก
ครับ อ่าครับ
แล้วลงพื้นที่มาแต่ละครั้งเนี่ยนะคะต้องบอกว่าแต่ละที่อาจารย์ทุ่มเท
ครับ ฮะ
เหงื่อนี่ไหลก็มีแม้บางทีบอกว่าเหนื่อยยากเหลือเกินแต่ว่าก็เห็นรอยยิ้มครูเสมอแต่ต้องบอกว่าล่าสุดที่ผ่านมาน้องๆทีมงานเขาแอบไปเก็บบรรยากาศด้วย
ครับ ครับ อันนี้ที่ไหนกันเนี่ยน้องมวย
มีที่อาจารย์ได้ไปลงพื้นที่มาช่วยเหลือน้องซัน
อ่า ครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้นมาอาจารย์ก็ได้เดินทางไปกราบหลวงพ่อโตนะคะที่วัดหลักสี่ก็เลยแอบเก็บภาพบรรยากาศสบายๆค่ะของอาจารย์นี่แหละให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยเซอร์ไพรส์อาจารย์ด้วยว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ เอาอย่างนั้นเลยฮะ
ใช่เวลาอาจารย์ยิ้มเนี่ยเป็นยังไงเวลาที่แบบอาจารย์มีความสุขเป็นยังไงบ้างนะจะได้เห็นภาพบรรยากาศร่วมกันแล้วต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้แหละค่ะที่เราจะได้มีโอกาสได้เจอเจอกันด้วยนะงั้นไปชมภาพ
ครับ ครับ ครับ
วี ที อาร์ ก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมนะฮะไปตลาดจ้ำจืดนะฮะอยู่ในอำเภอบ้านแพ้วนะฮะในเขตจังหวัด สมุทรสาครนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้ใกล้กับวัดหลักสี่ผมเองนะครับใน โครงการฟื้นคืนชีวิตวันนี้ก็พาท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะมาแวะชม สิ่งสำคัญนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ในริมคลองแม่น้ำ ริมคลองดำเนินสะดวกนะครับในจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นพื้นที่ติดต่อระหว่างอำเภอบ้านแพ้วแล้วก็ดำเนินสะดวกนะครับคลองสมัยก่อน เป็นคลองที่ค่อนข้าง มีเรือวิ่งเยอะนะครับแต่ณปัจจุบันแล้วนะก็จะมีเรือพานักท่องเที่ยวนะครับมาชมทัศนียภาพริมคลองนะครับมีสวนมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมสวนส้มนะสวนมะนาวเยอะนะที่อำเภอบ้านแพ้วเนี่ยจะเยอะมากนะท่านผมจะเห็นว่าสภาพเนี่ยสวยสดงดงามนะครับ ริมทางจะเป็น มะพร้าวนะหรือแก้วมังกรนะที่ปลูกขึ้นอยู่นะครับ ย้อนยุคไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะที่ผมได้เคยอยู่ณสถานที่นะอำเภอบ้านแพ้วนะแล้วก็ใกล้ๆจังหวัดอำเภอดำเนินสะดวกเป็นคลองเชื่อมติดต่อระหว่างกันซึ่งเดี๋ยวเราจะไปชมนะตลาดจ้ำชื่นกันว่าเป็นอย่างไรกันนะท่านผู้ชมครับไปชมบรรยากาศก่อนแล้วกันครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ ตลาดแช่มชื่นชวนชมนะครับโอ้โหนะฮะอาหารอร่อยนะครับแล้วก็บริการชั้นเยี่ยมเลย ตอนนี้นะครับผมระลึกถึงเมื่อประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะต้นขนุนลูกนี้ไม่ธรรมดาครับใหญ่มากเห็นไหมฮะ แล้วก็โดยเฉพาะน้ำที่นี่นะครับนิ่งแล้วก็หน้าบรรยากาศนะครับน่าท่องเที่ยวมากเดี๋ยวท่านผู้ชมครับมาชมอาหารอร่อยนะครับแช่มชื่นชวนชมมีหลากหลายให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่แฟนรายการไม่เคยมามาที่วัดหลักสี่แล้วก็มา นั่งเรือฟรีนะครับนะครับแช่มชื่นชมชมนะครับมาพบกันที่นี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวก่อนที่ไปฟื้นชีวิตเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับ แช่มชื่นชวนชมนะอยู่ใกล้ๆวัดหลักสี่นะครับมาท่องเที่ยวฟรีนะครับเรือฟรีแต่ว่าเนี่ยฮะกำลังจะชิมนะครับ สูตรเด็ดอาจารย์นะครับอาจารย์ปรุงให้เลยครับอาจารย์สอนที่วัดหลักสี่ราชสโมสรเนี่ยครับเดี๋ยวเราชิมกันนะฮะ แวะชิมริมทางครับนะครับ ผิดทาง <laughs> ชิมก่อนนะ โอ้ห่อเตี้ยครับอร่อยมากครับ ไม่ต้องปรุงเลยนะฮะนี่ก็
ซ้อมซ้อม
อืมสุดยอดจริงครับอร่อย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านแพ้วอยู่นะครับแล้วก็พบกับแฟนรายการสองท่านด้วยกันติดตามรับชมในรายการทางช่อง Miracle Channel มาโดยตลอดโดยเฉพาะรายการหัตถจิตนะครับสวัสดีครับคุณวัชระและคุณอุศนานะครับ
สวัสดีครับ
นะครับโอ้โหพี่มาเที่ยวที่นี่เหมือนกันเลยครับ
ครับผม
นะครับเอ่อนะครับวันนี้ดีใจไหมฮะเจอกัน
ได้โอ้โห happy สุดๆสุดๆครับ
โอ้ อยากเจออาจารย์มาตั้งนาน
แล้วเคยได้ลายเซ็นไปด้วยครับ
ได้ครับได้
ค่ะได้
นะครับ
ครับเขียนจดหมายมาขอแล้วก็ได้
นะครับ
อาจารย์ส่งกลับไปครับผม
เห็นว่าพี่ผู้หญิงได้เคยวิเคราะห์ในรายการด้วยนะครับเป็นยังไงฮะตอนที่วิเคราะห์นะครับ
ก็บอกว่าเป็นแบบเกี่ยวกับช่องท้องอะค่ะปวดท้องแล้วแบบ
ครับ
เป็นแบบว่ามีซีสต์มีอะไรแบบ
คือซีสต์เนี่ยที่เกิดขึ้นในช่วงท้องเรา
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไหมครับ
เป็นค่ะ
อ๋อนะครับก็คือว่าแล้วไปหาคุณหมอยังครับ
ไปตรวจแล้วค่ะก็เป็น
ครับเป็นจริงๆนะฮะยังไงก็ตามคิดว่าลายเซ็นมีบทบาทกับชีวิตเราไหมฮะ
เป็นจริงๆอืม
มีครับ
ก็น่าจะมี บ้าง
เออมีบ้างเลยครับ
ผมมีเยอะเลย
แต่คุณพี่เชื่อนะฮะคุณพี่มีประสบการณ์ในเรื่องลายเซ็นไหมครับ
ครับผม ครับแบงก์ประกอบเมื่อก่อนนี้ตอนที่ยังไม่เจออาจารย์เนี่ย
ครับ
จะมีปัญหาคือไปแล้วอาจจะต้องกลับวิ่งมาให้เขาเซ็นใหม่มาอะไร
ครับ
พอเดี๋ยวนี้พอเซ็นได้ลายเซ็นอาจารย์ปุ๊บผ่านฉลุยหมดเลย
อ้าวครับนี่ฮะลายเซ็นเป็นชีวิตโดยปาฏิหาริย์ครูบูชาพระนะครับแล้วในโครงการฟื้นคืนชีวิตซึ่งเมื่อเช้าเราเองเนี่ยแล้วก็ไปเดินทางไปที่อำเภอจำคุณพี่ว่าโครงการครั้งนี้เราน่าสนับสนุนต่อไหมครับ
น่าเห็นเห็นด้วยครับ
สงสารไหมฮะเวลาเราไปเจอนะฮะ
ครับ ครับ
นะครับ
บางทีอยากจะช่วยแต่บางทีช่วยไม่ได้ถ้าถ้าถ้ามีสื่อกลางอย่างเงี้ยจะโอเคมากเลย
นะครับ อ๋อนะครับเพราะว่าในครอบครัวที่เราไปช่วยเนี่ยสี่สิบฝาครอบครัวที่ช่วยมาแต่วันนี้ก็เลยมาท่องเที่ยวที่
ครับผม
มา
อ่า
บ้านแพ้ว
อันปันแพ้วนะฮะหลักสี่นะครับจริงๆเป็นคนบางมด
ครับ ครับทุ่งครุ
เป็นคน ทุ่งครุ
ขอต้องคู่เลยฮะ
<laughs> ประชาอุทิศ
ค่ะทุ่งครุค่ะ
แล้วก็มารับประทานอาหารที่นะอ่าที่ไหนได้กันแช่มชื่นชวนชมเนี่ยแหละฮะ
ครับ สวนสวนชื่อครับผม ครับผม
อาหารดีนะคุณภาพอร่อยแล้วก็อาจารย์ท่านบริการอย่างดีเลยเดี๋ยวเราจะมีโอกาสจะได้เจออีกวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมอาจารย์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับครับครับ ครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้นะในโครงการฟื้นคืนชีวิตของครอบครัว Miracle Channel นะฮะหลังจากที่เราไปช่วยสร้างกุศลผลบุญให้กับน้องผู้ป่วยเจ็บแล้วก็มาแวะที่วัดหลักสี่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครพร้อมกับมาที่นี่นะฮะบ้านสวนแช่มชื่นชวนชมโอ้โหนะฮะบรรยากาศดีอาหารอร่อยมีโฮมสเตย์น่าพักมากฉะนั้นท่านใดที่ผ่านมาบ้านแพ้วต้องแวะที่นี่เลยครับสำคัญตลาดนี้เป็นตลาดใหม่นะแล้วก็เป็นตลาดที่มีน้ำใจนะครับมีรอยยิ้มราคาอาหารถูกมากๆนะท่านผู้ชมมาพบกันเอาละครับโครงการฟื้นคืนชีวิตของผมอาจารย์ณัฐาเลขจิตต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับผลไม้ชุดนี้ด้วยครับเดี๋ยวมาแบ่งปันน้องๆทีมงาน Miracle Channel กันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ชุดนี้เราบอกว่าอย่าห้ามเอาออกโดยเด็ดขาดนะครับถ้าใครนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยเราผมก็ชอบบรรยากาศนะฮะก็เพียงแต่ว่า
อืม ถ่ายเล่นๆกัน
ใน ถ่ายเล่นๆนะก็ปรากฏว่าน้องม่วยนะฮะหยิบเข้ามาในรายการก็ดีนะฮะ
ก็
แล้วที่สำคัญน้องม่วยอาจารย์เนี่ยจะพา
ค่ะ
meeting นะฮะ meeting ไม่ได้จัดตั้ง
อา
สามสี่ ปีแล้ว
ใช
จะ meeting นะพบกับแฟนรายการสัก
่
สี่ห้าสิบ ท่านจะเจอกันนั่งกสิณไฟดินน้ำลมไฟแล้วก็ถวายเทียนให้ครบเก้าวัดเลย
ค่ะ โอ้โฮ
นั่งเรือด้วยนั่งม่วย
บรรยากาศแบบเมื่อกี้เลยเหรอคะ?
ร่องเรือมาหารักเคยเห็นไหม
อ๋
อ่าริมคลองดำเนินสะดวกไปเลยแล้วก็วัดติดน้ำหลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์วัดหลักสี่ราชสโมสรย้อนยุคคูฐานในคลองดำเนินสะดวกแล้วก็ไปไหว้นะฮะมีพระศักดิ์สิทธิ์หลากหลายองค์เลยนะท่านผู้ชมทางบ้านอยากไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราบอกเฉลยกันคราวหน้า
อ โอ้โฮ ค่ะ แต่อันเนี้ยได้เห็นภาพบรรยากาศ ต้องบอกว่าเห็นแค่นี้
ใครเอามา
ยังอิจฉาอยู่เลย
นะครับ
หนูเห็นแล้วยังอิจฉาเลย
ใส่หมวกใส่หมวกนะจริงๆแล้วผมก็กลัวนะฮะกลัวว่าน้องจะเอาออกก็ออกจริงๆได้นะครับ
อา แล้วก็ได้ชิมอาหารอร่อยๆด้วย เดี๋ยวอาจารย์จะพาเป็นไกด์พาไปด้วยครั้งนี้
ครับ ถูกต้องครับ
อ่า ฉะนั้นใครที่เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว รับรองค่ะว่างานมีตติ้งกับครูหัตถากำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ
เตรียมตัวให้พร้อม
ยังไม่บอกนะเมื่อไหร่แต่ว่าก่อนเข้าพรรษาแน่นอนครับ
ยังไม่บอกค่ะ จ้ะ น่าจะได้เห็นบรรยากาศกันแล้วหลายๆคนบอกว่ายกมือเลย คือหนูคนนึงเลยเห็นบรรยากาศแล้วอยากจะไปมาก
ครับ ชวนมาม่าไปด้วยนะ
ไปเลยค่ะนะหลายๆคนอยากจะเจอเจอกันนะสี่สิบ
ได้เลย ครับ
ท่านเท่านั้นเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเราจะเปิดให้คุณผู้ชมลงทะเบียนกันนะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นน้ำจิ้มเล็กๆนะคะ เป็นเซอร์ไพรส์ให้คุณหัตถยิ้มด้วย
ครับ
นะ แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เช่นเดียวกัน เพราะว่าใกล้ที่จะกสิณไฟแล้ว
ครับ
งั้นใครส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาวันนี้แหละค่ะมีโอกาสได้รับเทียนกสิณเตโชมหาบารมีสามท่านด้วยกันนะคะ
นะฮะ
ก็พิมพ์ เอช เจ ชื่อนามสกุล รวมไปถึงคำถามค่ะ ส่งมาที่ สี่สองสองหนึ่งหกศูนย์หก นั่นเองนะคะ
สิริเตโชนะฮะ
โอ้โห
นะความเป็นมงคลให้กับในเรื่องของการนั่งกสิณไฟเตโชธาตุแล้วก็มอบให้กับแฟนรายการทุกคนอันนี้มาตั้งแต่สมัยที่ไปพัทลุง
อืม ค่ะอ๋ออา
นะร่องเรือเหมือนกัน อันนี้ก็ล่องเรือที่ลอยเทียนนะฮะในกะลาแล้วก็
ภาคใต้
หลายที่อ่ะท่านผู้ชมไปหลายที่แล้วฉะนั้นมอบให้นะฮะสามท่านด้วยกัน
อ่ะ อย่าช้านะ รีบส่งเอสเอ็ม
ครับ
เอส เข้ามาได้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเริ่มส่งกันเข้ามานับตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะว่าช่วงหน้าค่ะ
ครับ
เรามีแขกรับเชิญ
อืม
มานั่งตรงนี้แล้วมันก็เชื่อค่ะว่าหลายๆคนที่ทั้งส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอสทั้งโทรเข้ามาปัญหาหลักในชีวิตนั่นคือเรื่องของเงินทองเรื่องของหนี้สิน
ครับ
แต่ว่าเขาคนนี้ผ่านพ้นเรื่องราวนะคำว่าหนี้สินคำว่าทุกข์ใจถึงที่สุดมาได้อย่างไร
อืม ครับ
เดี๋ยวเจอเจอกันช่วงหน้าพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ